สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับคุณครูนุกนิกนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนในเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก ในหน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก เมื่อเรียนแล้วนะคะ จะต้องสามารถบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ โดยใช้ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก อ่านพร้อมกันค่ะ หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อ หนึ่ง กะปิหนัก หนึ่ง ขีด เท่ากับกะปิหนักกี่กรัม หนึ่ง ขีดเท่ากับกี่กรัมคะ หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม กะปิหนัก หนึ่ง ขีด เท่ากับกะปิหนัก หนึ่งร้อย กรัม ข้อ สอง พริกไทยหนัก สี่ ขีด เท่ากับพริกไทยหนักกี่กรัม หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น สี่ ขีดจึงเท่ากับ สี่ร้อย กรัม พริกไทยหนัก สี่ ขีด เท่ากับพริกไทยหนัก สี่ร้อย กรัม ข้อ สาม มะระหนัก แปด ขีด เท่ากับมะระหนักกี่กรัม หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น แปด ขีดจึงเท่ากับ แปดร้อย กรัม มะระ แปด ขีด เท่ากับมะระหนัก แปดร้อย กรัม ข้อ สี่ แตงกวาหนัก สิบ ขีด เท่ากับแตงกวาหนักกี่กรัม หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม สอง ขีดเท่ากับ สองร้อย กรัม สาม ขีดเท่ากับ สามร้อย กรัม สี่ ขีดเท่ากับ สี่ร้อย กรัม ห้า ขีดเท่ากับ ห้าร้อย กรัม หก ขีดเท่ากับ หกร้อย กรัม เจ็ด ขีดเท่ากับ เจ็ดร้อย กรัม แปด ขีดเท่ากับ แปดร้อย กรัม เก้า ขีดเท่ากับ เก้าร้อย กรัม สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม แตงกวาหนัก สิบ ขีด เท่ากับแตงกวาหนัก หนึ่งพัน กรัม ข้อ ห้า กุ้งแห้ง สองร้อย กรัม เท่ากับกุ้งแห้งหนักกี่ขีด ถามเป็นขีดนะคะ ให้มาเป็นกรัม หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับ หนึ่ง ขีด ดังนั้น สองร้อย กรัม จึงเท่ากับ สอง ขีด กุ้งแห้งหนัก สองร้อย กรัม เท่ากับกุ้งแห้งหนัก สอง ขีด ข้อ หก ถั่วเขียวหนัก สี่ร้อย กรัม เท่ากับถั่วเขียวหนักกี่ขีด ถามเป็นขีดค่ะ ให้มาเป็นกรัม เราทำกรัมให้เป็นขีด หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับ หนึ่ง ขีด ดังนั้น สี่ร้อย กรัม จึงเท่ากับ สี่ ขีด ถั่วเขียวหนัก สี่ร้อย กรัม เท่ากับถั่วเขียวหนัก สี่ ขีด ข้อ เจ็ด พริกป่นหนัก ห้าร้อย กรัม เท่ากับพริกป่นหนักกี่ขีด หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับ หนึ่ง ขีด ดังนั้น ห้าร้อย กรัม จึงเท่ากับ ห้า ขีด พริกป่นหนัก ห้าร้อย กรัม เท่ากับพริกป่นหนัก ห้า ขีด ข้อ แปด เกลือหนัก หนึ่งพัน กรัม เท่ากับเกลือหนักกี่ขีด หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับ หนึ่ง ขีด ดังนั้น หนึ่งพัน กรัม จึงเท่ากับ สิบ ขีด เกลือหนัก หนึ่งพัน กรัม เท่ากับเกลือหนัก สิบ ขีด หน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า เติมตัวเลขแสดงจำนวน ข้อ หนึ่ง กุ้งหนัก สิบสอง ขีด เท่ากับกุ้งหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีด เปลี่ยนหน่วยขีดให้เป็นกิโลกรัม และขีดค่ะ สิบ ขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม กับอีก สอง ขีดที่เหลือค่ะ กุ้งหนัก สิบสอง ขีด เท่ากับ กุ้งหนัก หนึ่ง กิโลกรัม สอง ขีด ข้อ สอง ปลาหนัก สิบห้า ขีด เท่ากับ ปลาหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีด ทำขีดให้เป็นกิโลกรัมและขีด สิบ ขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม กับอีก ห้า ขีดที่เหลือค่ะ หน่วยเป็นขีด เติมได้เลย ปลาหนัก สิบห้า ขีด เท่ากับ ปลาหนัก หนึ่ง กิโลกรัม ห้า ขีด ข้อ สาม หมึกหนัก ยี่สิบห้า ขีด เท่ากับ หมึกหนักกี่กิโลกรัม กี่กรัม เปลี่ยนหน่วยขีดให้เป็นกิโลกรัมและกรัม สิบ ขีด เท่ากับกี่กิโลกรัมคะ สิบ ขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม แล้ว ยี่สิบ ขีด เท่ากับ สอง กิโลกรัม สอง กิโลกรัม กับอีก ห้า ขีดค่ะ ห้า ขีดทำให้เป็นกรัม หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม ดังนั้น ห้า ขีดจึงเท่ากับ ห้าร้อยกรัม หมึกหนัก ยี่สิบห้า ขีด เท่ากับหมึกหนัก สอง กิโลกรัม ห้าร้อยกรัม ข้อ สี่ ปูหนัก สามสิบสอง ขีด เท่ากับปูหนักกี่กิโลกรัม กี่กรัม เปลี่ยนหน่วยขีดให้เป็นกิโลกรัมและกรัม สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ยี่สิบ ขีดเท่ากับ สอง กิโลกรัม สามสิบ ขีดเท่ากับ สาม กิโลกรัม กับอีก สอง ขีดค่ะ สอง ขีดนี้ทำให้เป็นกรัม หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม สอง ขีดจึงเท่ากับ สองร้อย กรัม ปูหนัก สามสิบสอง ขีด เท่ากับ ปูหนัก สาม กิโลกรัม สองร้อย กรัม ข้อ ห้า ไก่หนักกี่กิโลกรัม กี่กรัม เท่ากับไก่หนัก สิบสอง ขีด ทำหน่วยขีดให้เป็นกิโลกรัมและกรัม สิบ ขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม สอง ขีด ทำให้เป็นกรัมค่ะ หนึ่ง ขีด เท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม สอง ขีด จึงเท่ากับ สองร้อย กรัม ไก่หนัก หนึ่ง กิโลกรัม สองร้อย กรัม เท่ากับไก่หนัก สิบสอง ขีด ข้อ หก เป็ดหนัก ยี่สิบสาม ขีด เท่ากับเป็ดหนักกี่กิโลกรัม กี่กรัม เปลี่ยนหน่วยขีดให้เป็นกิโลกรัมและกรัม สิบ ขีด เท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ยี่สิบ ขีด จึงเท่ากับ สอง กิโลกรัม กับอีก สาม ขีดค่ะ ทำให้เป็นกรัม หนึ่ง ขีด เท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม สอง ขีด เท่ากับ สองร้อย กรัม สาม ขีด เท่ากับ สามร้อย กรัม เป็ดหนัก ยี่สิบสาม ขีด เท่ากับเป็ดหนัก สอง กิโลกรัม สามร้อย กรัม ข้อ เจ็ด ปลาทูหนัก สอง กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม เท่ากับปลาทูหนักกี่ขีด เปลี่ยนหน่วยกิโลกรัมและกรัมให้เป็นขีดค่ะ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ สิบ ขีด สอง กิโลกรัม เท่ากับ ยี่สิบ ขีด เราได้ ยี่สิบ ขีดแล้วนะคะ ยี่สิบ ขีดแล้วกับอีก ห้าร้อย กรัมค่ะ ทำให้เป็นขีด หนึ่งร้อย กรัม เท่ากับ หนึ่ง ขีด ดังนั้น ห้าร้อย กรัม จึงเท่ากับ ห้า ขีด ยี่สิบ ขีด บวกกับอีก ห้า ขีด ได้เท่ากับ ยี่สิบห้า ขีด ปลาทูหนัก สอง กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม เท่ากับปลาทูหนัก ยี่สิบห้า ขีด ข้อ แปด หอยลายหนัก สี่ กิโลกรัม หก ขีด เท่ากับหอยลายหนักกี่ขีด ทำกิโลกรัมและขีดให้มีหน่วยเป็นขีดค่ะ หนึ่ง กิโลกรัม เท่ากับ สิบ ขีด สอง กิโลกรัม เท่ากับ ยี่สิบ ขีด สาม กิโลกรัม เท่ากับ สามสิบ ขีด สี่ กิโลกรัม เท่ากับ สี่สิบ ขีด สี่สิบ ขีด บวกกับอีก หก ขีด ได้เท่ากับ สี่สิบหก ขีด หอยลายหนัก สี่ กิโลกรัม หก ขีด เท่ากับหอยลายหนัก สี่สิบหก ขีด หน้า หนึ่งร้อยสามสิบหก โยงเส้นจับคู่สิ่งของที่มีน้ำหนักเท่ากัน ข้อที่หนึ่ง กุ้งหนัก สิบสอง ขีด เปลี่ยนหน่วยขีดให้เป็นกรัมค่ะ หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม นับไปจนถึง สิบ ขีด สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม ได้ หนึ่งพัน กรัมแล้วค่ะ กับ สอง ขีด สอง ขีดก็คือ สองร้อย กรัม ดังนั้นจึงได้เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อย กรัม กุ้งหนัก สิบสอง ขีด เท่ากับแครอทหนัก หนึ่งพันสองร้อย กรัม ข้อ สอง ปูหนัก หนึ่ง กิโลกรัม แปด ขีด เราเปลี่ยนหน่วยกิโลกรัมให้เป็นขีดค่ะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด สิบ ขีดกับอีก แปด ขีดค่ะ ได้ สิบแปด ขีด ปูหนัก หนึ่ง กิโลกรัม แปด ขีด เท่ากับไก่หนัก สิบแปด ขีด ข้อที่สาม ปลาหนัก สอง กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม เราเปลี่ยนหน่วยกิโลกรัมและกรัมให้มีหน่วยเป็นขีดค่ะ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ ยี่สิบ ขีด สอง กิโลกรัมเท่ากับ ยี่สิบ ขีด ได้ ยี่สิบ ขีดแล้วนะคะ กับอีก ห้าร้อย กรัม หนึ่งร้อย กรัมเท่ากับ หนึ่ง ขีด ดังนั้น ห้าร้อย กรัม จึงเท่ากับ ห้า ขีด ปลาหนัก สอง กิโลกรัม ห้าร้อย กรัม เท่ากับหอมแดงหนัก ยี่สิบห้า ขีด ข้อสี่ หมึกหนัก สามสิบสอง ขีด เปลี่ยนหน่วยขีดให้เป็นกิโลกรัมค่ะ สิบ ขีดเท่ากับ หนึ่ง กิโลกรัม ยี่สิบ ขีดเท่ากับ สอง กิโลกรัม สามสิบ ขีดเท่ากับ สาม กิโลกรัม ได้ สาม กิโลกรัมแล้วค่ะ กับอีก สอง ขีดที่เหลือ ดังนั้นหมึกหนัก สามสิบสอง ขีด เท่ากับส้มหนัก สาม กิโลกรัม สอง ขีด เป็นยังไงกันบ้างคะ เรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก ไม่ยากเกินไปใช่ไหมเอ่ย อ่ะ เราได้เรียนรู้นะคะ การบอกน้ำหนักของสิ่งต่างๆ อาจบอกเป็นกิโลกรัม กรัม ขีด กิโลกรัมและกรัม หรือกิโลกรัมและขีด โดยใช้ความสัมพันธ์ หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ สิบ ขีด หนึ่ง ขีดเท่ากับ หนึ่งร้อย กรัม หนึ่ง กิโลกรัมเท่ากับ หนึ่งพัน กรัม เด็กๆอย่าลืมนะคะว่าอยากเก่งต้องหมั่นฝึกฝนค่ะ ไว้พบกับคุณครูได้ใหม่ในเรื่องต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ